งานของปีนี้ค่ะเดี๋ยวต้องเรียบร้อยหน่อยนะคะวันนี้
เออ เออ
นานๆทีจะเห็นเฟิร์นแต่ง
นานๆได้แต่งสุด ใช่ตื่นเต้นค่ะ ใช้เวลาแต่งนานมากสองชั่วโมงค่ะแล้วเย็บทุกส่วนเลย
อืม เออ
เราก็ต้องยืนนิ่งๆ แล้วก็กลัวว่าเครื่องประดับเขาจะเป็นเป็นรอย
เป็นรอยเพราะว่าเห็นบอกมูลค่าวันนี้ก็คือ สองล้านบาท
ใช่ค่ะ
พอรู้มูลค่าปุ๊บเป็นไงเฟิร์น
ก็ยืนนิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ
เออ
จริงๆไม่ได้แต่งชุดไทยนานขนาดไหน
อืมสองปีได้ไหมไม่ได้ใส่ประมาณสองปีค่ะ
อืม
แล้วกลับมาใส่ครั้งรู้สึกว่าเราแบบว่าเหมาะสมกับชุดนี้ยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเออตั้งใจเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ วันนี้รู้สึกว่าต้องแบบก็อยากงามอย่างไทยด้วยเนาะแล้วก็แบบชุดที่อาจารย์ทำก็อาจารย์ก็ตั้งใจมากๆแล้วก็สวยมากๆเครื่องประดับก็คืออาจารย์ทำใหม่หมดเลยให้เป็นสีมรกตเข้ากับปีนี้อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าโอ้นี่โชคดีมากเป็นเกียรติมากก็เลยจะมีความแบบฮึบนิดนึงค่ะ
อืม
แต่ลุคนี้ของเรา
ชอบค่ะไม่ค่อยได้แต่งค่ะ
ไม่ได้ฝืนใจเนาะ
ไม่ฝืนค่ะไม่ฝืนมันก็มีมุมนี้บ้างแหละนานๆทีปีละครั้งก็ดีแล้วค่ะ
บรรยากาศสงกรานต์ไอคอนสยามเป็นยังไงบ้างจริง
ก็ที่นี่มีครบเลยนะคะ ทั้งเราจะมาถ่ายรูปเล่นริมขอโทษนะคะช่องเก้า
ค่ะ
ถ่ายรูปเล่นริมน้ำก็ได้นะคะ มีอาหารหลายหลายหลายภาคเลย แล้วก็จะชวนลูกๆหลานๆมาเล่นว่าวแถวนี้ก็ได้ประเพณีไทยที่ตั้งแต่เก่าแก่มีหมดครบค่ะ อยากให้มากัน
ๆเรียกว่ามาสักการะบูชา
เออ
ใช่มาสักการะบูชาพระ
ไหว้พระพุทธมหาจักรพรรดิด้วย
พระพุทธมหาจักรพรรดิด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ปีนี้เหมือนได้กลับมาเล่นสงกรานต์เหมือนแบบสงกรานต์กลับมาแต่ว่าอาจจะแบบอยู่ในขอบเขตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างครับเฟิร์น
อืม
ก็
ภาษาได้ได้ไหม
อะไรนะ
หมายถึงว่าเล่นอยู่ในขอบเขต
ก็ก็ที่ก็จะอยากให้ทุกอย่างอยู่บนความไม่ประมาทเนาะแล้วก็อะไรเงี้ยจะได้ตั้งการ์ดการ์ดไม่ตกด้วยละกันค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วสงกรานต์ปีนี้ได้หยุดไหมคะ หรือว่ายังมีงานอยู่
ได้หยุดค่ะ
ได้หยุด ตาแข็งเลยนะ
ได้หยุดเพราะมันมีเหตุจำเป็นให้ได้หยุดค่ะ
ทำไมอ่ะ
ผ่าฟันคุดค่ะ
อ๋อ อ๋อ หมอนัดหมอนัดแล้วเออ
หมอนัดค่ะ
เออ ก็เลยได้หยุดไปเลย
สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยทำงานค่อนข้างหนักค่ะเพราะว่าจะผ่าฟันคุดค่ะ
เออเออ อ่า เพราะฉะนั้นสงกรานต์นี่คือได้หยุดพักผ่อนพักฟื้นด้วย
พักเหงือกค่ะ
จะยิ้มอย่างนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะช่วงหนึ่ง
ยิ้มก่อนค่ะ
เออ <laughs> ฟันมีปัญหาอะไรคะเฟิร์น
ไม่มีเลยค่ะ เขาแค่คุดค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ออกมา แต่ว่าก็ก็อยากผ่าไว้ก่อนค่ะ
เออเออ ก็ช่วงนี้มันว่างพอดีเราก็เลยอาผ่านหน่อย
เราไม่คุยแล้วเรื่องฟันคุดเกรงใจชุดไทยเขานะคะ
เออ อ่ะงานปีนี้เป็นยังไงคะเฟิร์นขางานปีนี้ยังหลังจากปิดกล้องไปหมดละ
ก็ตอนนี้ก็จะมีถ่ายหนังสือถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละครก็คือจะเบรกไปก่อนช่วงนึง
ละครคาดว่าจะเปิดเดือนเก้าค่ะ
อ๋อ ก็จะได้พักเหมือนกันเนาะ
แต่ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะจะได้หยุดบ้างแต่ว่าก็ก็เต็มตลอดเลยค่ะ เพราะว่าน่าจะเร่งๆก่อนไปถ่ายผ่าฟันคุดนะคะ
เออ
จริงช่วงต้นปีเหมือนละครเรา
อ๋อ
on ไปแล้วสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั้งปีนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเฟิร์นแล้วหรือเปล่าในความของ
<laughs>
เป็นทางช่องทางอื่นๆเฟิร์นว่าก็มี YouTube ที่เฟิร์นทำกับผู้จัดการค่ะ แล้วก็มีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละครก็ยังรับตั้งแต่
ยังรับค่ะ ซึ่งตอนนี้เฟิร์นไม่ได้แบบคิวยาวสองปีไปไหนทุกคนชอบบอกว่าเฟิร์นคิวยาวสองปีแล้วไม่ติดต่อละครติดต่อมาได้นะคะ
เออ
ตอนนี้ทั้งหมดจากเดือนเก้าที่ถ่ายล็อตนี้ไปก็ยังยังว่างอยู่ค่ะ
อิ่มเอมใจไหมคะกับ feedback ละครทั้งสองเรื่องของเรา
ดีดีใจค่ะดีใจจริงๆแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบไปไหนก็จะมีบางคนก็เรียกเป็นหม่อมงามบางคนก็เรียกเป็นมิสนวลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจที่แบบละครที่เราถ่ายมาค่อนข้างนานเนาะสองปีทุกคนชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องต่อไปต้องกดดันไหมฮะต้องปังต้องอะไรต้อง
อืม
ยากขึ้นหนักขึ้นเลย
ไม่กดดันเลยค่ะเพราะยังไม่เห็นบทค่ะบทยังยัง <laughs> ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่
แต่จริงๆก็คือละครเราก็คือสองสองเรื่องที่เพิ่งจบไปคนก็การันตีว่าเออฝีมือการแสดงของคนก็คือยังพัฒนาไม่หยุด
ขอบคุณค่ะท่านไม่ไม่นี่สูงกว่าเพื่อนเลยอะค่ะชนค่ะ
ค่ะ เออ ยังมีปัญหากับไมค์ค่ะ
ขอโทษค่ะ
ต่อต่อไปค่ะเป็นยังไงคะแบบคนยังเออแบบชื่นชมว่าเออเฟิร์นฝีมือมาตรฐานเราไม่ตกกับการแสดง
เฟิร์นก็ยังตั้งใจเหมือนเดิมค่ะตั้งใจเหมือนเรื่องแรกๆที่เล่นแล้วก็ทุกเรื่องที่ที่ฉายออกมาเฟิร์นก็ยังเรียนอยู่เอาบทไปเรียนเรียนกับคุณครูเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชนโมโนค่ะขอโทษค่ะ
หาเนี่ย ก็คือยังยังต้องฝึกตัวเองไปเรื่อยๆอีก
ใช่ยังพัฒนาอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะยังเรียนตลอด
อย่างการที่เฟิร์นเคยบอกว่าเฟิร์นขาดความมั่นใจถึงแม้เล่นละครมาทั้งชีวิตแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจอีกแต่กว่าแต่ละเรื่องที่เราจะได้ถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยยังเป็นอยู่ไหมคะ
เป็นค่ะเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องใหม่เตรียมเปิดนี้เฟิร์นก็เป็นเฟิร์นก็เรียนอีกอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ทำไมเราถึงไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราแบบเฮ้ยเล่นได้เพราะคนชื่นชมเราขนาดนี้
อืมมันจะเล่นได้ต่อเมื่อเฟิร์นมั่นใจว่าเฟิร์นทำการบ้านมาดีพอเฟิร์นรู้ภูมิหลังตัวละครอย่างลึกซึ้งหรือว่ารู้วิธีคิดเขาอย่างมั่นใจส่วนหนึ่งก็คือต้องเรียนด้วยอะไรเงี้ยเวลาเล่นเราก็จะมั่นใจพอมั่นใจมันก็จะมีธรรมชาติมีอิสระของตัวละครมากขึ้นนะคะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นมาตรฐานนักแสดงที่ดี
เฉพาะเราก็พอ
เออ ฉีดยากันเอง
เฟิร์นเฟิร์นทำการบ้านหนักขนาดไหนการจะเล่นบทหนึ่งแต่ละอย่าง
อืม ก็หนักค่ะก็เริ่มจาก ภายนอกเขาเป็นคนยังไงภายในเป็นแบบไหนภูมิหลังตั้งแต่แบบเด็กที่เพิ่งจำความได้กี่ขวบเจอเรื่องอะไรมาบ้างความสัมพันธ์กับพ่อแม่เป็นยังไงกับญาติพี่น้องเป็นยังไงกับเพื่อนกับครูบาอาจารย์กับพระเอกเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือทำอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วก็ใส่ความเชื่อแล้วก็เวิร์กช็อปกับมันไปเรื่อยๆ
อันนี้คนเดียวแล้วก็มีอาจารย์มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่จะเป็นการบ้าน part ที่ทำเองได้แล้วก็ที่เหลือก็จะมีเรื่องบุคลิกเรื่องท่าทีบางอย่างหรืออาการ phobia ของตัวละครอะไรเงี้ยเฟิร์นก็จะแบบเรียน
แสดงว่าหนึ่งเรื่องกว่าจะกว่าจะตัดสินใจรับมันก็หนัก ใช้เวลาเหมือนกันหรือว่าต้องรับแล้วก็ถึงจะต้องมานั่งเรียนอะไรตรงนี้
ก็จริงๆก่อนก่อนรับก็มีเรื่องบทมีเรื่องคิวเป็นหลักอะค่ะแต่พอเรื่องชอบบทแล้วหลังจากนั้นจะพัฒนาบทพัฒนาตัวละครยังไงก็เป็นหน้าที่ของเฟิร์นแล้วแต่ต้องรับมาก่อนถึงจะเข้าขั้นวิเคราะห์ตัวละครนี้ค่ะ
แต่แต่ละบทที่เราเลือกรับก็หนัก ทุกตัวละครเหมือนกันนะเออ
บางตัวก็ไม่นะเฟิร์นว่าอย่างอย่างอย่างนวลเนื้อแก้วก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีเสน่ห์ของแต่ตัวละครที่เราอยากเล่นเราก็จะค่อนข้างแบบอยากรับแต่หลังๆก็บางทีก็อยากเล่นไปหมดแต่ว่าคิวไม่ได้อะไรเงี้ยแต่หลังๆคิวได้แล้วนะคะ
อ่าจะมา แต่กระแสก็ดีตลอดนะไม่ว่าเราจะเล่นตัวละครไหนก็จะไปกลายเป็นกระแสบนโซเชียลอยู่ตลอดเวลาที่เรา
เฟิร์นว่าเฟิร์นโชคดีด้วยได้ทีมเขียนบทที่เก่งผู้กำกับที่เก่งเอ่อช่องโปรโมทอะไรเงี้ยมันก็ทุกทางอะค่ะมันละครมันเป็นเหมือนงานกลุ่มอะมันไม่ใช่งานเดี่ยวอะ
เฟิร์นรักษามาตรฐานตัวเองยังไง กับน้อง
ก็เรียนอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้อาจจะเป็นมาตรฐานของเฟิร์นอาจจะเกิดจากความกังวลแล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองก่อนก็เลยเรียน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 ก็เลยออกมาเป็นแบบแล้วถ้าทำได้ไม่ดีเท่าที่คิดเฟิร์นก็จะไม่ค่อยพอใจในตัวเองด้วยมันมีแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรมาก
คนรอบข้างเราอะไรเงี้ยเขาไม่ให้ความมั่นใจในตัวเราเลยเหรอว่าเฮ้ยเฟิร์นเก่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยนะคะคนนั้นไม่เคยม
เออเขาเคยไหม เขาไม่ support เราเลยใช่ไหม
ีเขาสั่ง cut แทนผู้กำกับด้วยซ้ำบางที
อ๋อเหรอ
บอกเล่นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมีเหมือนกันค่ะ
อันนี้เราเป็นเจ้าแม่เจ้าบทบาทได้เลยไหมณเวลานี้เองเพราะหลายบทบาทเรารับเยอะ
ไม่หรอกค่ะคือทุกบทบาทที่ดูเหมือนเล่นหลากหลายเฟิร์นก็เรียนจนแบบเรียนอยู่นั่นครูขาเล่นไม่ได้ครูขาสอนอันนี้เพิ่มหน่อยครูขาทำไมถึงคิดอย่างนี้ก็มีค่ะก็อาจจะเป็นเพราะที่ที่ดูเหมือนเก่งดูเหมือนได้หลายอันก็มีครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตัวอาจารย์มีชมเราไหมครับว่าเราอะเล่นดีแล้วแต่คือเราคิดไปคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ค่ะไม่ค่อยมีใครชื่นชมเลยค่ะใช่คนรอบตัวก็จะแบบ
ไม่มีเลยเหรอ
เอาก็เอามาเรียนสิแกอะไรอย่างเงี้ยมีแค่นี้ครูก็อ่ะเดี๋ยวฉันสอนให้อะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ค่อยชมไม่ค่อยไม่มีเลยค่ะคนชม
เราจะเรียนเป็นคอร์สๆหรือว่าแต่ละเรื่องพอเปิดกล้องเราค่อยไปเรียนในตัว character นั้นนะคะ
ก็มีหมดเลยค่ะบางทีก็เรียนเพิ่มระหว่างนั้นแต่ถ้าได้บทมาก็จะเรียนเฉพาะตัวละครไปเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ
อะไรเอาสิ อ่ะ
ให้อวยพรนะ
อวยพรสงกรานต์อ่ะสุดท้ายให้น้องเฟิร์นนะคะอวยพรสงกรานต์ขนลุกอ่ะ อวยพรสงกรานต์ไปคนไทยนิดนึงค่ะ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะจะสาดน้ำที่ไหนมีความสุขยังไงก็อย่าประมาทนะคะการ์ดไม่ตกนะคะทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะอินเสิร์ตอุ้ยไหว้สวย
ในชุดไทย
ต่อไป
ไป